ศูนย์บริการปรินเตอร์ Inkman หมึกเติมครบวงจร Inkman วัสดุอุปกรณ์โอเค มาที่นี่มีครบเครื่องบินมีทุกอย่างบนโลกเตอร์ Inkman หมึกเติมครบวงจร Inkman วัสดุอุปกรณ์โอเค มาที่นี่มีครบเครื่องบินมีทุกอย่างบนโลก
สวัสดีครับ ศูนย์บริการเติมหมึก Inkman นะฮะวันนี้เรามีสินค้าตัวใหม่ของเราเป็นสติกเกอร์ tattoo นั่นหมายถึงว่าถ้าคุณจะต้องการทำลวดลาย ต่างๆ ให้อยู่บนตัวของคุณนะฮะไม่ว่าจะเป็นส่วนแขนคอหน้าอกไหล่ขาแม้กระทั่งบนหน้าของคุณ รู้ไหมว่าคุณสามารถที่จะใช้เครื่องปรินเตอร์และน้ำหมึก inkjet ที่คุณมีอยู่ปริ้นงานลักษณะนี้ได้นะครับ วิธีการนะครับก็คือว่าคุณต้องใช้ Tattoo paper ตัวนี้ของ Inkman นะครับในการลอกลายให้มาอยู่บนตัวนะฮะลายตัวนี้นะครับมันเป็นเนื้อเยื่อกระดาษพิเศษนะครับมันจะอยู่บนตัวคุณแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะฮะคุณสามารถใช้ในการออกอีเวนต์ในการทำงาน หรือว่าถ่ายวิดีโอหรือถ่ายคลิปนะครับเพื่อที่จะสร้างแบรนด์หรือว่าสร้างตัวตน สร้างลูกเล่นลวดลาย การตลาดอื่นๆ บนร่างกายได้นะครับสมมุติว่าคุณเป็นฝ่าย PR บริษัท หรือแม้กระทั่งคุณมีคลิปที่จะต้องถ่ายนะฮะแล้วก็ต้องใช้โลโก้สินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่ให้มาอยู่บนร่างกายของคนนะครับขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับก็คือสามารถใช้ได้ทั้งเครื่องของ Epson หรือ Canon นะฮะ Brother HP Lexmark อะไรก็ได้ที่เป็นเครื่องน้ำหมึก inkjet คุณใช้กระดาษตัวนี้ของ Inkman ได้เป็น Tattoo Paper นะครับผมแต่ว่ามันมีข้อแม้อย่างนี้ถ้าเกิดคุณอยากที่จะให้สติกเกอร์ตัวนี้มันกันน้ำนะครับสมมุติกันน้ำเลยก็คือ มัน โดนน้ำแล้วลาย tattoo ตัวนี้หรือลายรอยสักตัวนี้ยังอยู่เนี่ยต้องใช้น้ำหมึกกันน้ำนะครับแล้วต้องเป็นน้ำหมึกกันน้ำของ Inkman นะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้น้ำหมึกกันน้ำเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้า ลูบด้วยน้ำหรือล้างหรือถูสบู่เนี่ยตัวนี้หายไปเลยล้างเดียวนะครับทีนี้ผมจะมาสาธิตวิธีให้ดูนะครับอันนี้คือแผ่นอันนี้ตัดแล้วด้วยนี่คือตัดแล้วมาอยู่บนแขนผมจริงๆนะครับคือจะสาธิตให้ดูว่าวิธีการของมันนั้นง่ายมากๆวิธีการทำก็ง่ายๆชิวๆนะครับเมื่อคุณปริ้นออกมานี่ผมปริ้นแล้วผมตัดมาแล้วมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้วิธีที่ผมจะใช้ก็คือผมแกะมันออกมา อย่างนี้ ปึ๊บ ลอกแผ่นพลาสติกตัวนี้ออกมานะครับคือตอนที่เราปริ้นเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แล้วเราต้องเอาแผ่นพลาสติกมาประกบเพื่อจะปกป้องมันแต่เวลาเราจะใช้เราเอามันออกนะครับ แล้วเราก็แปะลงไปบนที่ที่เราอยากจะแปะเช่น หลังมือผมแบบนี้ขั้นตอนต่อไปคือเอาน้ำเปล่ามา เอาผ้าขนหนูมานะครับวิธีที่ผมจะทำก็คือ เอาผ้าขนหนูเนี่ย ชุบแล้วก็มาแปะ ชุบน้ำเปล่านะแล้วก็เอาน้ำเปล่าหมาดๆเนี่ยแหละ แตะมันแบบนี้ หลังจากคุณเอาน้ำเปล่าเนี่ย ชุบผ้าแล้วก็ซับจะเป็นทิชชู่ก็ได้นะครับ แล้วก็ซับแล้วก็รอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเนี่ยแค่ประมาณ10วินาทีเท่านั้นเองเมื่อเสร็จปุ๊บคุณก็สามารถลอกมันออกได้ แบบนี้นะครับและนี่นะครับเวลาลอกออกแล้วก็จะเป็นลายแบบนี้อยู่บนแขนนะฮะสัมผัสได้นะครับแล้วมันก็จะไม่ลอกออกนะครับจนกว่าสักอาบน้ำสัก 3-4 ทีแล้วมันก็จะค่อยๆหลุดออกไป และนี่นั่นเองครับนี่คือวิธีการใช้งานของตัว Tattoo Paper นะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจและอยากจะสั่งซื้อเข้ามาได้เลยครับที่เว็บไซต์ของ Inkman นะครับหรือว่าแอดตัว Line แอดของเรา @Inkman นะครับแล้วก็ทักเจ้าหน้าที่ของเรามาแล้วเดี๋ยวเราเจอกันตอนหน้าครับกับศูนย์บริการปรินเตอร์ Inkman
ไอ ศูนย์บริการปรินเตอร์ Inkman หมึกเติมครบวงจร Inkman วัสดุอุปกรณ์โอเคมาที่นี่มีครบเครื่องบินมีทุกอย่างบนโลกเตอร์ Inkman หมึกเติมครบวงจร Inkman วัสดุอุปกรณ์โอเคมาที่นี่มีครบเครื่องบินมีทุกอย่างบนโลกไม่ว่าคุณจะเป็นใครนักออกแบบถ่ายรูปผู้จัดการหรือผู้บริหารฝ่ายไอทีบุคคลพนักงานออฟฟิศที่ใช้เครื่องปริ้นเอกสารจะปริ้นรายงานไปเสนอราคาปริ้นรูปถ่ายเป็นเลดี้กาก้าสีสวยใสแบบเลดี้ยาย่าหรือจะปริ้นสาวสวยแบบเลดี้อามาระบบเลเซอร์หรือ inkjet ปริ้นขนาดใหญ่หรือว่าขนาดเล็กสีสวยใสบอกเลยว่าต้องสเปคถ้าคุณสนใจเชิญเข้ามา direct มึกทนทาน 5 ปีคุณภาพเรามีรับประกันเรามีคุณไม่จำเป็นต้องซีคุณไม่ต้องถามจิตดีดูแลคุณอย่างดีประสบการณ์การซ่อมปรินเตอร์มากกว่า 22 ปี